โอ้บ่ต้องพูดถึงเลยเรื่องเรื่องกล้ามเนื้อ
กระดูกครับกระดูก
พ่อพ่อว่าอยากอีหลีบ่
บ่ครับนำกันเลยครับ ไปนำกันเลยถ้าแม่นได้ราคากัน
<laughs> ไปนำกันเลย ราคาหลังไม่พร้อม
ครับหลังไมค์พร้อม
โอ้หลังไม่พร้อมพี่น้องแข้งขาใหญ่ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้ ถือว่างาม
พอเลยครับ
นะครับ
ถอดพอเลย
ถอดพอมาเต็มๆครับพี่น้อง โอ้กระดูกกล้ามเนื้อดีครับ ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขวัญอยู่หมองนางทับพอดี สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้อง ซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนาคมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับและก็อยู่กับพ่อจอย สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าพ่อจอยพิกัดบ้านไปยัง
นาเรื่องครับ
บ้านนาเรื่อง
ครับ
นะครับตำบล
โนนงาม
ตำบลโนนงามนะครับ
ครับอำเภอปทุมราชวงศา
ครับ
จังหวัดอำนาจเจริญ
ครับหรือว่าสามแยกม่วงโป
ครับสามแยกโมโปสี่แยกครับสี่แยกโมโปแมน
สามแยกสี่แยก อ๋อสี่แยกม่วงโปนะครับเนาะแต่ว่ามากต้องหาดีๆพี่น้องเอาเสา
ครับ ทุบมุบ
เสายังฮะ
ทุบมุบครับ
เสาทุ่มมุบ
เป็นเกณฑ์โหลด
<laughs> เป็นเกณฑ์เลย
ครับ
ก่อนหอดปทุมราชประมาณอ่าสิบ
สิบสอง
สิบสองกิโลนะครับเนาะพี่น้องท่านใดสนใจเดี๋ยวบ่าวจูนสีบอกรายละเอียดมื้อนี้พอจอยเปิดทั้งหมดสองชุด
ครับ ครับ
ชุดนี้แม่นี่นะครับแม่ประกันทองเหมือน
ประกันครับตัวนี้
ประกันทองแล้วก็แม่ลูกงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องเบิ่งเนาะครับเนาะจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงงามๆแบบนี้ฝากฝากพี่ปอนน้องนะครับเนาะบ่าวจูนกับมาในมือที่ตอนขับรถมากกับแดดเปรี้ยงเลยพี่น้องมื้อเช้าแดดดีๆนะพ่อเนาะ
ครับ
สวยมากบัดขี้ฟ้าเต็มฟ้าเลยพี่น้องแม่นี่ พอเปิดจักบาท
เปิดไปแสน สองหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันราคาห้อง
ครับ
ง้อลูกตัวที่
ลูกสองค่าทองครับ
ลูกที่สองค่าทองนะครับเนาะก็พอนี่เนาะ
ครับ
อ่าพอ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องผสมเมื่อวันที่สิบสามเดือนหกที่ผ่านมากำหนดคลอดยี่สิบสามมีนาปีหน้ามีใบมีหลอด
ประกันทองพร้อมครับ
ประกันทองแล้ว
ครับ
อ่าเดือนหกเดือนเจ็ด
เศร้ามีคลิปเศร้าพร้อมครับ
มีคลิปเศร้าพร้อม
แมนครับ
ทองสองเดือน
แมนสองเดือนกว่าอยู่ครับ
อ่าทองสองเดือนนะครับท้ายสูงเท่าไหร่นี่
ครับ ถ่ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกลบเนาะเป็นงัวไทยใหญ่
ครับ
เป็นงัวไทยใหญ่ลูกผสมบามัน
ครับ
นะครับตอนนี้ออกมาแบบ โดยอารมณ์ที่ว่ากินหญ้าอยู่พี่น้องกินหญ้าแล้วดึงออกมาจากคอก
ครับ
<laughs> หูดำนะครับคลิปหูดำแข้งขาหน้าขาเข้มครับขวัญอยู่มองนั่งทับคือหายใจแห้งในโลกฟึดฟึดฟึด
ครับ
<laughs> อ่าคลิปหูดำนะครับตาดำ ขึ้นนะยังให้ตาดำเลยกับขอบตาดำนะครับประกันตำหนิมองง่ายซะพี่น้อง
ครับ ประกันครับประกันครับ
ประกันตำหนินะครับแข้งขาถือว่าใหญ่เลยครับสมส่วนชีดบางนุ่มซีบ่ไม่ติงเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับ
บ่ไม่ติงครับชีดบางกระชับกระชับขึ้นห้องแข้งขาถือว่าสมส่วนเลยครับคอขางามนะครับเสียงว่าฮันนี่กินน้ำด้วยนี่กินหญ้าแล้วนี่
ครับ
อืมส่งซึกคึกคึกคึกนั่นนี่คือง่วหิวน้ำ <laughs> โค่นหางไงครับพี่น้องเครื่องดำพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นนะครับเนาะโบเต็มพิกัดลูกตัวที่สองในทองหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแม่นบ่พอ
ครับ
คือราคาห้อง
แมนครับแมน
ประกันทองก็พอ เค เอฟ สาม
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พร้อมนะครับ ร้อยห้าร้อย
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกนะพ่อเนาะ
ครับบวกขึ้นเมื่อพุ่นละ
สูงใหญ่ครับพี่น้องโบเต็มพิกัดเลยนี่เพิ่นสิ
นอกว่ามันงัวผู
<laughs> นอกว่า นอกว่ามันงัวผูนะครับเนาะใส่ได้เลยนะครับตาดำงามพี่น้องตาคมคำเลยเลยครับเป็นสไตล์งัวไทยกลางไอ้ไทยใหญ่บามันนะครับโค่นหางใหญ่เม็ดสีเข้มจัดจ้านโบเต็มพิกัดประกันตำหนินะพ่อเนาะ
ครับ ประกันครับประกัน
ประกันตำหนินะครับเอ้าฟังนี่มืดเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวจูนยางอ้อมกันนะครับใส่ได้ใส่ได้ครับพี่น้องแม่นี่ถือว่าโอเคเลยแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพ่อคือบ่ได้ลูกเพิ่นมานำ
ลูกเป็นตัวเถิกครับ
โอ้เลยบ่เอา
ครับ
โอ้ถ้าลูกเป็นตัวแม่บ่เหลือ
เอาเอาแล้วครับ
<laughs> โอ้ใหญ่ได้พี่น้องง่วแม่นี่ถือว่าโอเคเลยครับแม่บอกแม่พันธุ์ลูกเป็นบ่งามปะโทบ่ลูกเพิ่น
งามครับงามลูกงามเป็นตัวเถิกครับ
งามนะครับเชิดสวยนะครับเนาะใส่ได้เลยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คือราคาห้องลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาเลยครับพี่น้องหน้าเอิกกว้างครับข้อสร้างงามนะครับงัวไทยใหญ่งามๆลูกผสม
เง่าครับงัวแม่นี่เง่าล่ำเง่า
ลำยาวเนาะ
ครับเง่าครับ
สูงยาวใหญ่ผู้ใดหางัวแบบแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆทรงหลวงงามๆแม่นี่ถือว่าโอเคนะครับบ่ต้องไปบ่ต้องไปกังวลว่าสิหาพอหนอกใหญ่ๆมาใส่เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นหนอกใหญ่แล้ว
ครับ นอกใหญ่อยู่แล้วครับ
ดอกใหญ่อยู่แล้วนะครับบ่ต้องกังวลว่าสิหาพอแดงหรือบ่แดง
ครับ
เพราะว่าแม่นี่แดงองค์ตรงพี่น้อง <laughs> แดงจนกำนะครับแต่ว่าบ่ได้อาบน้ำซื่อๆบ่ได้อาบน้ำมันก็เลยดู
บ่ครับ มันฝนตกนะมันหนาว
ดูบ่แดงปานใดนะครับแล้วก็มื้อนี้ แดดบ่มีพร้อมพี่น้องว่าถ้าพี่น้องไม่เห็นตัวจริงนี่ถือว่างามนะครับนี่คือแม่ที่หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คือราคาห้องนะครับ
ครับ ต่อรองได้ต่อรองได้
บานนี้ ต่อรองได้พร้อม
ครับ
นะครับเนาะบาน
นิดหน่อยครับ
เขาไปเบิ่งงามๆนะครับลูก เขาไปได้เป็นบ่พอ
ได้ครับได้
อ่ะเดี๋ยวเฮาเข้าไป เดี๋ยวจังปิดเนาะพ่อ
ครับ
เดี๋ยวจังปิดเดี๋ยวเขาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนนางอ่อนพุ่นนะนี่โอ้แบงบ่พอแบบนี้แบงบ่เนี่ย
ที่เด็ด ที่เด็ดครับที่เด็ดแบงครับแบง
<laughs> โอ้ยบ่ต้องตกใจวันนั้นโอ้ยสุดยอดสุดยอดสี
พระเอกเลยครับต้นนี้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวบ่าวจูนยางอ้อมกันพี่น้อง
เอา
โอ้นางเอกเลยเด้อนี่ ว่าไม่เลือดร้อย
ครับ
เอ้ยบามันเลือดสูงครับพี่น้องสำหรับแม่นี่นะครับเนาะ
พระเอกเลยครับต้นนี้
โอ้โอ้สุดยอดพี่น้องสมพ่อเพิ่นบอกว่าที่เด็ดนะครับ
ครับ
อ่า แม่นี่นะครับโคมนี่บอกไงซะโคมนี่พอเปิดจักบาท
หลังไม้ครับต้นนี้
ราคาลังไหม
ครับหลังไม้
แยกบ่ลูกนี่แยกบ่
บ่แย่ครับไปนำกันโหลด
<laughs> ขาแยก
แม่ผมครับผมรอตัวทองมืออื่นครับนี่
โอ้
แม่
นะครับแม่เพิ่นล่อตัวท้อง
มืออื่นครับหมอนัด
ลูกตัวที่สอง
แมน
ลูกตัวแรกคือตัวนี้
แมนครับ
โอ้งามคักพี่น้องลูกเพิ่นไหมเป็นลูกผสมบามันที่แบบว่า ถ้าพ่อเพิ่นบอกว่าเลือดลอยเด้อบ่าวจูนกะกะเสื้อนะแม่นบ่
ครับ
อุ้ยลำโตแม่พี่น้องโอ้แดดมาบานนี้อยากให้พี่ให้น้องเห็นตัวจริงเด้อนะใหญ่ครับแม่เพิ่นนี่เป็นลูกของ อ่าเดี๋ยวเด้อบ่าวจูนเบิ่งเบิ่งใบก่อนพี่น้อง เอส เค สี่สามสาม แม่นบ่
แม่นครับแม่
อันนี้คือใบแม่เนาะ
แม่นใบแม่ครับ
นี่ ใบแม่พี่น้อง เอส เค สี่สามสาม เพิ่นเป็นลูกบามันอยู่แล้วสำหรับแม่เพิ่นนะครับแล้วก็ลูกเพิ่นนี่เป็นลูกของพอ เค เอฟ สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับแม่น
ง่วงคลอดสิงหาปีที่แล้วแม่นบ่
ครับ
ประมาณปลายเดือนสิงหาเนาะ เฮ้ยง่วงถึงปีละติ
สี่ตัวนี้บ่
แม่น
สี่เดือนมือว่านนี่ครับวันที่สี่
เอาอะไรสิงหานี่คือหยังนี่ อ๋อโมแมนโมแมนพี่น้องโมแมนโมแมน
มันครบสี่เดือนมือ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 ซื่นนี่ครับในวันที่หก
นะครับ อืม เพิ่งสี่เดือน
ครับสี่เดือนได้
บ่าวจูน
สี่เดือนสองมือครับ
บ่าวจูนเบิ่งพิษใบอยู่บ่ <laughs>
สงสัยสิผิดเด้อ
เป็นลูกเป็นลูกพ่อใดนี่
สามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่ง
แมน
อ๋อลูก
อยู่ในท้องจังการเมืองครับนั่น
ลูกสามหนึ่ง
ครับ
หรือบ่าวจูนอ่านอะไรอ่านเดือนผิดบ่ โอ้ มีใบแต่ว่ามีใบมีหลอดเพราะเพิ่นอ๋อเพิ่นผสมสองเทือ
ครับ ครับ
เพิ่นผสมสองเทือเทือแรกบ่ได้เทือสองเอาเทือสองงัวเพิ่งสี่เดือน
สี่เดือนสองมือครับ
อ่าสี่เดือนสองมือนะครับแล้วก็แม่เพิ่นผสมพอการเมืองไว้
แมน
นะครับผสมเมื่อวันที่ อ่า
ยี่ห้า
ยี่ห้า
ครับ
ยี่ห้ามิถุนาบ่
แมนครับยี่ห้า
มิถุนานะครับรอตัวท้อง
ครับ ครับได้สี่สิบสองมือแม่มัน
นะครับ สี่สองมือนะครับมืออื่น
ตัวทองตัวทองมืออื่นครับ
ตัวท้องมืออื่นนะครับ
แมนหมอนัดมืออื่น
แหมตัวข้อมืออื่นแต่ว่าลูกเพิ่นโอ้พี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับทรงลูกโอ้สไตล์
ครับ
อนาคตง่วแม่นี่นี่ อยู่ในสนามนี่บ่อายไผเลยครับพี่น้องถ้าพี่น้องเอาไปโอ้ลำโตเงาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยข้อสร้างงามเชิดสวยนะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วงัวสี่เดือนสูงร้อยบ่ถึงร้อยบ่ถึงร้อยเส้นเนาะ
ครับ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นพี่น้องกับเก้าสิบเส้นนะครับ โอ้บ่ต้องพูดถึงเลยเรื่องเรื่องกล้ามเนื้อ
กระดูกครับกระดูก
เพราะพ่อว่าอยากอีหลีบ่
บ่ครับน้ำกันเลยครับไปน้ำกันเลยถ้าแม่นได้ราคากัน
ไปนำกันเลย ราคาหลังไม่พร้อม
ครับหลังไม่พร้อม
โอ้หลังไม่พร้อมพี่น้องแข้งขาใหญ่ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้ถือว่า งาม
พอเลยครับถอดพอเลย
นะครับ ถอดพอมาเต็มๆครับพี่น้องโอ้กระดูกกล้ามเนื้อดีครับ ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขวัญอยู่มองนางทับพอดีใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยืนอยู่ขาหน้ามันต่ำกว่าขาหลังเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยดูเป็นแอนๆนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าใส่ได้ใส่ได้พี่น้อง
ครับ
โอ้บ่าวจูนก็ยังอุ้มขึ้นรถเมื่อบานน้ำแท้ลูก สามหนึ่งตัวนี้นะครับราคาหลังไม่พร้อมเลยพี่น้องข้อสร้างอุญุอัญะเลยครับใส่คำว่าอุญุอัญะเลยสำหรับแม่นี่นะครับเนาะ
ครับ บ่มีแต้มเลย
เนื้อเอิกกว้าง นะครับคอขาใหญ่ ฉีดงามนะครับฉีดถือว่าใส่ได้เลยนะครับโตแม่พร้อมพี่น้องลูกพอ เค เอฟ สามหนึ่งมีใบมีหลอดนะครับแล้วแม่เพิ่นนี่เป็น อ่าเป็นลูกผสมพมันสี่สามสามนะครับ
ครับ
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้บ่ต้องมาหยอกบ่าวจูนเด้อโอ้ไปดิเบิ่งแต่เลยพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ร้อยหกสิบบวกลบครับแม่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวจูนยางออกมานี่ก่อน เพราะว่าอยู่อยู่ฝั่งนี่แหละมันมันมืดอะนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวบ่าวจูนยืนติดกำแพงก่อนนะครับเบิ่งที่ละพี่น้องอือ <laughs> ว่าเป็นเลือดลอย คันมีแบบนี้เนี่ยขอกสักสองตัวนี่บ่าวจูนนั่งกินเขาก็ตำบังฮงเบิ่งงัวอย่างเดียวกับแสบ <laughs> บ่ต้องทอดไข่ใจเลยนะครับแม่เพิ่นนี่สูงเท่าใดพอ
ร้อยหกสิบบวกลบครับ
ร้อยหกสิบบวกลบนะครับเป็นลูกของ สี่สามสามราคาพอพอจูงมาพี่ได้บ่จูงมาพี่นิดนึงได้บ่อ่าแล้วก็เกาเพิ่นไว้นะครับ อืมใช่ได้ใช่ได้พี่น้อง
นี่แหละมะ
อ่านั่นแหละพ่อตรงนั้นแหละงามงามงามพอพ่อไปยืนพุ่นบานนี่ไปอยู่อีกโมเมนต์มาหมายถึงฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่โมยังเดี๋ยวอยากให้พี่น้องเห็นลำโตเพิ่นน่ะพี่น้องเอาเก้าไว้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 
ครับครับ หยุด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 ้
โอ ยงามงามงามพี่น้อง สูงร้อยห้าสิบ บวกลบเนาะ
ครับ
ส่วนสูงเพิ่นนะครับพี่น้อง
ร้อยหกสิบบวกลบเลยครับ
ร้อยหกฮะ
ร้อยหกสิบบวกลบพุ่นเด้
ร้อยหกสิบบวกลบสำหรับแม่เพิ่นนะครับ
แม่น แม่นครับ
ลำโตยาวพี่น้องโอ้ใส่ได้เลยครับเป็นลูกผสมบามันครับเพราะว่าแม่เพิ่นเป็นลูก สี่ สาม สาม นะครับถ้าพี่น้องเอาไปสายพัฒนาแม่นี่ก็จด เอฟ ได้เลยสำหรับแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ลูกก็จะเป็น เอฟ สองแต่ว่าแต่ว่าเทียบเท่าเลือดลอยเลย
ครับ
โอ้งามแห้งครับพี่น้องแม่นี่นะครับ
ส้มตัวจริงหนาคอกรถครับ
สมตัวจริงหน้าคอกใดพี่น้องบ่ผิดหวังนะครับถ้าประกันทองนี่โอ้ถือว่า ใส่ได้เลยนะครับ
มืออื่นครับได้ควมเพราะว่าหมอนัดมืออื่น
อืมได้ความมืออื่น อืมสุดยอดสุดยอดพี่น้อง ขนาดแม่เพิ่นกับลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเนาะ แม่นบ่
ครับ
ยาวครับโคนหางถือว่าจับสูงต่อหนองามครับเป็นลูกผสมบราห์มันงามๆเลยนะครับแม่เพิ่นเนี่ยสิเป็นสไตล์ไทยใหญ่บามันเนาะ
ครับครับ
อืมแม่แม่ของแม่เพิ่นนะครับน่าสิเป็นไทยใหญ่บามันนะครับและก็โตเพิ่นเป็นลูกของ สี่ สาม สาม นะครับใส่ได้เลยครับพี่น้องตัวนอกตรงกลางขาหนานะครับ โอ้งามงามงาม ลูกเพิ่นก็อยู่ฟังผุนเนาะบานนี่คือบ่อยู่ฟังพี่เนาะอีแม่ <laughs> อ่าอ่าไอ้เกาเกาแม่เพิ่นไว้เนี่ย
บ่ มาพี่สนะอีหลามา มาเร็ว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 พ่อแม่เกาหน่อยไว้
เพิ่นมักไม่เก่านะครับ
มักแม่เกาได้ลูก
อ่ามาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วงามพี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับโอ้ใส่ได้เลยบางทีแหละเพิ่น อ้ายสุดยอดสุดยอดนะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับงัวโคมนี่หรือว่าแม่วังหันครับโทรหาพ่อจอยนะครับเนาะ
ครับ
อ่า เบอร์ยังเบอร์โทรเบอร์ยังพอ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสามหกสี่สี่
ครับ หรือมีมีมี
เพราะ
เฟซบุ๊ก บ่พอ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีขึ้นไลน์บ่เบอร์นี่ เบอร์นี่ขึ้นไลน์บ่
ผมผมเห็นบ่เป็นหรอกครับ
เฮ็ดบ่เป็น
หลายๆเลย
เอาเบอร์โทรเลยเนาะเอาเบอร์โทรเลยนะครับโอ้แดดมากพอดีครับพี่น้องโอ้สุดยอดนะครับแม่นี่ราคาหลังไม่
<laughs> ครับ หลังไม่เลยครับ
นะครับ แม่เพิ่นเป็นอ่างัวของเป็นลูกของ สี่ สาม สาม
แมนครับแมน
นะครับแล้วก็ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งตอนนี้ใส่พอการเมืองไว้ครับพี่น้อง
ครับ การเมืองครับสี่พันได้แต่สมนั่นครับการเมือง
<laughs> ใส่ได้เลยนะครับเนาะส่งลูกจัดจานนะพี่น้องแม่บอกแม่พันธุ์สันดีเบิ่งที่ละพี่น้องโอ
เก่งครับลูกเก่งครั้บเก่ง
ยลูกเก่งแห้งเบิ่งที่ละหนาใหญ่ปึกปึกเลยนะครับ ว่าบ่าวจูนคือมักลูกงัวตัวนี้ครับแก <laughs> สายพัฒนาสายประกวดครับแม่นี่ถือว่า อยู่ในสนามบ่อายไผนะครับพี่น้องซื้อไปเลี้ยงย่างอ้อมบ้านนี่เชิดเลยคนคนนั่นนั่นจูงงัว <laughs> งามพี่น้องแข้งขาถือว่าใหญ่เลยครับสำหรับแม่นี่บ่ผิดหวังสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับแต่ว่าราคาขอเป็นหลังไม่
ครับ
เนาะพ่อเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นบอกว่ามันสิได้เว้าว่าประกันทองหรือบ่ประกันแม่นบ่
ครับ แม่นครับแม่น
เพราะว่าถ้าประกันทองก็ แถมให้พี่ให้น้องไปนะครับเป็นโบนัสแม่นบ่พ่อ
ครับ
ถ้าประกันทองก็เป็นโบนัสนะครับพี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาพออ่าพ่อจงนะครับอ่า พิกัดบ้าน บ้านยังเหรอ
นาเรื่องครับ
บ้านนาเรื่องนะครับ
บ้านนาเรืองตำบลโนนงาม
บ้านนาเรื่อง ตำบลโนนงาม
อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับหรือสามแยกมงโปบ้านพ่อเพิ่นอ่าสี่แยกเนาะ
ครับ
สี่แยกมงโป
สี่แยกเมืองโป้ครับ
สี่แยกมงโปเพราะว่าบ้านพ่อเพิ่นติดถนนเส้นอำนาจเจริญปทุมราชวงศาเลยพี่น้องโอ้แดดมากพอดีครับพี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาฝ้าวด้วยครับเด้อแม่นี่งามแห้งนะครับน้องบ่าวจูนบางแห้งลูกเพิ่นลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับอ่าเบอร์โทรเบอร์ยังคือพอ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสามห้าศูนย์ห้าสามหกสี่สี่
ครับนี่คือเบอร์พอเพิ่นครับพี่น้องท่านใดสนใจฝ่าวโทรมา
พอบรรจงครับ โทรเลยครับด่วนเลยสีรถ
ด่วนเลย
ครับ
ฝ่าวโทรมานะครับ
ด่วนเลยเฝ้าโทรมาเลยได้ของเก่งๆครับงามครับ
ฝ่าวโทรมาเลยนะครับ งามแห้งพี่น้องแม่นี่ถือว่าใส่ได้นะครับราคาหลังไม่
งาม เขตตำบลผลกล้าประตูประกวดอันกล้ากล้ารถเขตตำบลนะ
เขตตำบล
ครับบ่อำเภอหรอเอาตำบลนี่
<laughs> เอาตำบลนี่แหละที่
ละ ครับผมกล้าหรอมาใส่รถนะโคมสมันนี่นะครับ
เออแล้วก็แม่นั่นเนาะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเนาะประกันทองก็พออ่า
ครับ
เค เอฟ สามสิบเอ็ด บ่เฮ้ยตัวนั้น
แมนครับแมน
เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับสองเดือนนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันราคาห้องนี่คือสองชุดนะครับที่พอพ่อจงนะครับเปิดให้พี่น้องเบิ้งมือนี้ครับงามแห้งครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยพี่น้องท่านใดสนใจฝ่าวโทรมาสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณพ่อจงเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ้งง่วงงามๆนำมือนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ
สวัสดีครับ